สวัสดียามเช้ากับบรรยากาศดีๆค่ะ วันนี้ยังไม่ได้รดผักเลย <laughs> ก็เลยมาเดินเล่นคุยนิดนึง ก็จะไปรดผัก ชม พืชผักต่างๆ ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกัน วิถีชีวิตแบบบ้านๆที่พื้นที่เล็กๆเนาะ ได้ปลูกพืช ไว้กิน ขึ้นฉ่ายครับกำลังแตกยอด อันนี้ก็มะนาวก็กำลังจะได้เวลาจะไปปลูก ในพื้น ดินแล้วลงพื้น ลงดินสักทีเพราะว่า ได้เวลานานแล้ว กุหลาบกำลังแตกยอด อันนี้ก็คือ สะเดา สะเดาเก็บบ่อยเขาก็จะไม่มีดอก ส่วนมากจะได้กินแต่ยอดเพราะว่าเก็บแต่ยอดกิน แล้วเขาดอกเขาก็จะไม่เป็น เพราะว่าเขาต้นเขาจะไม่แข็งแรงเนาะ ปีกายนี่ก็จะออกตามตามกิ่งใหญ่ๆแบบนี้ มาปีนี้ไม่เป็นดอกเลย <laughs> เก็บบ่อย <laughs> เก็บบ่อย แต่ก็อร่อยนะ เวลา ผักหมดเนาะ ก็ได้สะเดานี่แหละ กิน ต้นเล็กๆน่ารักมาก อันนี้คือต้นวาสนา ช่วงกลางวันเขาจะหุบดอกออกเขาจะไม่บานเนาะเขาจะบานประมาณสามสี่โมงเย็น เริ่มเริ่มเริ่มจะบานสี่โมงเย็น จะหอมกลางคืนเนาะบานกลางคืนบานตอนเย็น สวยงาม จะเป็นตลอดเพราะว่า จะเล็กจะใหญ่ก็เขาก็เป็นทุกปีนะ ปีปีหนึ่งจะเป็นสองครั้ง ต้นวาสนาจะเป็นอยู่สองครั้ง จะต้นเล็กแบบไหนเขาก็เป็นดอก จะได้อยู่สี่ห้าช่อ สวยงามเป็นพืชมงคล ต้นฤาษีก็จะเป็นพืชมงคลเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าแบบไหนเนาะเราก็ปลูกไว้สวยงามไม่ได้คิดอะไรมากมาย ปลูกดาวเรืองไว้ ไหว้พระ ไว้สวยงามส่วนมากจะไว้ไหว้พระ เวลาไหว้เจ้าไหว้อะไร ไหว้พระไปวัด ก็พอมีดอกไม้ ไว้เนาะ มีดอกไม้ไว้บ้านติดบ้านก็ดีนะ เวลาไหว้พระไหว้อะไรเราก็ไม่ต้องไปซื้อจะได้ประหยัด นี่คือดอกชบา ผักสลัด เขากำลังงาม เอามาขยายใส่แปลงกระถาง หว่านไว้เอาเม็ดหว่านทีนี้พอเขาโตมาก็เอามาขยายใส่กระถาง ก็ สวยงามมาก เป็นที่น่าพอใจ ก็ปลูกหอมปลูกอะไรไว้พืชผักเวลาต้องการเราก็ได้ใช้ เราก็ประหยัดอีก อันนึงเราก็ได้ประหยัดมากเลยล่ะ พริกอะไรเราก็ไม่ต้องซื้อ จะซื้อเป็นบางอย่างเนาะที่เราต้องการ ต้นพริกอันนี้เราก็ตัดกิ่งแล้วเขาก็บำรุงแล้วเขาจะ เขาจะแตกกิ่งมาอีก แตกยอดออกมาเขากำลัง เพิ่งตัดเมื่อวาน จะมีอย่างละนิดละหน่อย นี่คือแตงกวา แล้วก็จะมีบวบงู เวลาเขาโตขึ้นก็จะเอาขึ้นกระเลื้อยกับ ข้างอันนี้เลย ข้าง ข้าง ข้างอะไรนี่ ข้างแตง <laughs> จะพูดไปก็ ลืมไป เอาขึ้นด้วยกัน เวลาแตงหมดเราก็ได้กินบวบงู ได้กินพร้อมกันแหละทั้งบวบงูทั้ง อันนู้นนะ ทั้งแตง ได้ผล อันนี้ก็คือ หน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ก็มี ได้กินนะ อันนี้ก็ ถ้าใครชอบที่ไปผัด เราก็เด็ดยอดอันนี้ไปได้ ไปผัด อร่อย อันนี้เด็ดบ่อยมากเลย หลุน พอเราเด็ดยอดเราก็เด็ดกิ่งหักออก เราก็จะแตกมาใหม่แบบนี้ เขาจะแตกมาแบบนี้ เราก็เด็ดอันนี้ไปผัดใหม่ ผัดใส่น้ำมันหอยจะอร่อยมาก เนี่ย ไม่ได้ จะอาศัยหน่อ หน่อเขาไม่ได้ เพราะว่าหน่อเขา จะน้อยมากเลย จะออกห่างๆ แบบนี้ แต่เรามาอาศัยกินแบบนี้เอา เด็ดยอดนี้ไปผัด แต่ช่วงนี้เด็ดบ่อยเลย ไม่ ไม่ค่อยมียอดเลย แค่นี้ก็พอได้ดูได้ชมแล้วก็ได้กินเนาะ อันนี้คือ มะตูมแขก ดอกจะอร่อยมากๆ จะมีกลิ่นหอมฉุนๆนิดนึง ยอดก็จะอร่อย นี่ยอด ยอดเขาอร่อยมาก จิ้มกับลาบก็อร่อย ส่วนมากจะจิ้มกับพริกผง <laughs> กระโดนต้นนี้เด็ดมาก เด็ดบ่อย เลยไม่แตกยอดสักที ป่งนิดนึงก็เด็ด ป่งนิดนึงก็เด็ด <laughs> แตกยอดขึ้นมา <laughs> ดูสิ ตอนแรกๆสีเข้มนะ พอมานานๆสีจืดเลย <laughs> ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะปลูกปักกะหล่ำปี แต่เขากำลังเป็นเบี้ย ยังไม่ได้ลดเลย เขาจะปลูกเป็นแถว ประมาณยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าหลุม สิ่งไหนที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะ ชมดอกกุหลาบ อันนี้ดอกกุหลาบซื้อมาจากไปเที่ยวชัยภูมิ อันนี้หลานเขาซื้อให้อย่างสวยเลย <laughs> ชอบมากๆ อันนี้ดอกใหญ่มาก กุหลาบดอกใหญ่ แต่น้ำเยอะมากเลย เขาดุมากเลยน้ำอย่างเยอะเลย นี่คือหลังบ้าน ส่วนนี้คือหลังบ้าน จะปลูกผักสลัด แล้วก็จะมีหอม เพิ่งปลูกเมื่อเช้ายังไม่รดผักเลย ยังไม่รดเลย แมวมาเยี่ยวใส่อีกแล้ว <laughs> อันนี้คือผักสลัด อันนี้คือผักโขม อันนี้คือมะละกอปลูกไว้ให้ให้เขา ให้เขาล้มลงไปแล้วก็ให้เขาขึ้นมา เขาบอกว่ามันจะเตี้ย แล้วจะลูกดก ก็เลยลองทำดูนะ <laughs> ลองทำดูว่าจะเป็นแบบเขาไหม ดูดูตัวเขาจะเอ็นแบบนี้ จะเอ็น ปลูกอย่างละนิดละหน่อย ปลูกถั่วไว้ อันนี้คือถั่ว ถั่ว ถั่วฝักเขาจะเป็นสีดำๆ สีออกแดงๆ เดี๋ยวเขาก็จะงาม ดูดูแล้วคงจะงามอยู่เพราะว่ายอดยอดเขาแตกกิ่งแตกยอดมา จะดีมากๆ ต้นฟักทอง ใบใหญ่มาก ใบใหญ่จริงๆ ฟักทอง ฟักทองนี่มีประโยชน์มากมายนะ ก็เลยได้เขาให้มาเนาะ ญาติเขาให้ฟักทองมาลูกเบ้อเร่อเลย เม็ดนิดเดียว ก็เลยเอามาเพาะ ฟักทองมีประโยชน์ ปลูกไว้ก็ได้กินได้ขาย ถ้ามีเยอะเนาะ แจกพี่ๆน้องๆ หลายๆคนได้ มะม่วงปีนี้ออกดอกเยอะมาก ผลไม้ต่างๆ ช่วงหน้าหนาวก็ตามฤดูกาล แต่ต้นหม่อนเขาจะออกทั้งปีนะ ออกตลอดปี อันนี้คือมะม่วงแอปเปิลเขากำลังออกดอกดีมาก ลูกเบ้อเร่อ <laughs> บางที บางทีหาไม้ค้ำไว้ด้วย <laughs> คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ มาทักทายก่อนจะรดผัก ก็เลยคุยเล่น สัพเพเหระไป สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ